สวัสดีค่ะวันนี้ มาถ่ายรูป เด็กๆให้ดูนะคะ กินข้าวอิ่มพากันออกมานอนเล่น พักผ่อนหย่อนใจหน้าบ้านค่ะ กินอิ่มแล้วก็ออกมานอนเล่นแบบนี้ทุกๆวัน บ้านนอกบ้านนาอากาศดีค่ะ อยู่คนละมุมนะคะนี่อีกตัวหนึ่ง ป้าแต้มป้าแต้มสวัสดีค่ะป้าแต้ม นี่อีกนะคะตัวหนึ่ง น้องถุงเท้า น้องถุงเท้าสวัสดีค่ะลูก ถุงเท้าเมียวไม่สนใจเลย มาแล้วคนสวยคนสวย คนสวยลูกสวัสดีค่ะลูกคนสวย คนสวยคะ หันมาหาแม่หน่อยลูกแล้วคนสวยของแม่แล้วลำยอง ลำยองคะ น้องถุงเท้าลูก มาแล้วสวัสดีก่อนแล้วสวัสดีค่ะก่อนแล้วสวัสดีค่ะแล้วน้องถุงเท้าค่ะ เมียว <laughs> สวัสดีลูกเอ้ยน่ารักมากๆเลยลูกแม่ ป้าแต้มค่ะป้าแต้มนอนพัก คนเดียวเลยสบายอารมณ์ป้าแต้มเลย เนี่ยดูทางนี้นะโอ้ยทางนี้มีหลายตัว โอ้เยอะแยะไปหมดเลยเดินมาทำไมเดินมาทำไมมาหาคุณยายเหรอโอ้ขึ้นไปหาคุณยายโอ้ย หนูด่างคะ ตัวนี้ชื่อบ้าจ่างนะบ้าจ่างลูก หาคุณยายเหรอโอ้นั่งกับคุณยายนะ น้องถุงเท้า เมียว ว้าย อันนี้น้องลายอันนี้แม่มะลิ แม่มะลิสวัสดีค่ะ นี่ล่ะลูก นี่ล่ะเอ้ยหนูเล่นกันดีจังเลยลูกโอ้น้องบ้าจ่างขึ้นมาหาเพื่อนๆแล้ว น่ารักมากๆลูกเดี๋ยวทางโน้นใครมีใครบ้างทางโน้นไปดูดิ พี่ส้มพี่แกงส้มมาหวัดดีก่อนเร็วลูกแล้วแกงส้มครับ แกงส้ม พี่แกงส้มลูก สวัสดีครับตัวนี้ไม่ค่อยสบายนะคะน้องกินน้ำ น้องผอมมากเลยน้องไม่ค่อยกินอาหารกำลังรักษาตัวอยู่ค่ะ มาอีกอ๋อนั่นใคร คนนี้นะคะ คนนี้คือ น้องทอมมี่ทอมมี่หลานคุณยายนี่หลานรักคุณยายเลยคนเนี้ยเอาไปหาคุณยายแล้ว ไปแล้วนั่นไงนั่นไงทอมมี่ขึ้นหาคุณยายแล้วหาคุณยายไหม ไม่หาวันนี้ อันนี้หนูดี แม่หนูดีสวัสดีค่ะลูกแม่หนูดีไปไหนน่ะ ไปใต้ถุนแล้ว พี่แกงส้มครับพี่แกงส้มสวัสดีก่อนค่ะพี่แกงส้ม พี่แกงส้มสวัสดีก่อนลูกพี่แกงส้มครับ หนุ่มหล่อประจำบ้านเลยคือพี่แกงส้มนี่แหละลูก ไหนแม่ดูดิ พี่แกงส้มไม่หันมาเลยอ่ะ หันแล้วหันแล้วพี่แกงส้มน่ารัก <laughs> น่ารักที่สุดเลยลูกโอ้พี่แกงส้ม ไหนดูไหนดูไหนดู เอ้ยนอนหงายแล้วพี่แกงส้ม ไหนลูกไหนคุณยาย น้องทอมมี่เฝ้าคุณยายเหรอลูก เฝ้าคุณยายเหรอครับ คุณยายจะนั่งเล่นข้างนอกทุกวันเลยนะคะอยู่กับหลานๆ นี่ค่ะเด็กๆก็จะนอนเฝ้าคุณยายทุกๆวันเลยค่ะอยู่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็แนะนำตัวไม่หมดนะคะ วันหลังจะมาแนะนำให้ใหม่นะคะ ขอบคุณก่อนลูกขอบคุณท่านผู้ชมก่อนนะคะที่รับชมคลิปหนูนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะ หนูเป็นแมวจรเมตตาพวกหนูด้วยนะคะ ยังไงหนูบ้าจ่างลูกบ้าจ่างคะ ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนค่ะสวัสดีค่ะ